สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ ปาท่องโก๋นะคะ เป็นเมนูอาหารเช้านะคะ แบบง่ายๆนะคะ ทานคู่กับกาแฟนะคะ หรือว่าจะเป็นของว่างยามบ่ายก็ดีค่ะ ทานกับน้ำชาก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากนี่เลย แป้งนะคะ ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 200 กรัมนะคะ แล้วก็จะร่อนในกระชอนแบบนี้เลยนะคะ ใช้ตะแกรงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 200 กรัม อันนี้เป็นทำทานเองนะคะ ก็ปริมาณก็คือลองปรับดูได้นะ ชอบจะทำเยอะมาก เยอะจะทำน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองปรับดูของเราใช้ 200 กรัมนะคะ ก็ทานได้ประมาณ 2-3 มื้อเลยค่ะ ก็คือทานไม่เยอะเนาะ ต่อไปค่ะ พอเราใส่แป้งแบบนี้นะคะ เราก็จะร่อน อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ร่อนก่อน ร่อนเพื่อให้แป้งเขาฟูเนียนแล้วก็เบานะคะ ก็ร่อนก่อน ใช้มือกดๆได้ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะได้แป้งลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เนียนเบาแบบนี้ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เตรียมน้ำสะอาดนะคะ 1 ถ้วยนะคะ ประมาณ100ไม่ถึง 150 ml นะคะ ประมาณ 120 ml นะคะ 100 นิดๆนะคะ ประมาณนี้แหละ กะใช้ประมาณนี้ก่อน เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ ตามด้วยแอมโมเนียแบบนี้ค่ะ เป็นแอมโมเนียที่ใช้สำหรับการผสมอาหารนะคะ ก็คือมันจะเป็นตัวเป็นเชื้อเร่งนะคะ ทำให้เกิดการฟูของอาหาร ก็คือทำให้แป้งเราเนี่ยฟูเร็วขึ้นนะคะ เป็นตัวเร่งอ่ะพูดง่ายๆนะคะ เราจะใส่แค่ประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แป้งมัน 200 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ทีนี้ก็คนนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ กับแอมโมเนียละลายค่ะ ส่วนผสมที่เป็นผงๆนะคะ เราจะใส่ลงไปในน้ำทั้งหมดเลยนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ 1/4 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เป็นอันเดิมเลย เบกกิ้งโซดาเราไม่ต้องใส่ในน้ำนะคะ ใส่ลงไปในแป้ง ยีสต์ขนมปังนะคะ ใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ ตัวนี้เป็นช้อนครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ช้อน 1 ช้อนชาเราใส่แค่ครึ่งเดียวพอแป้ง 200 กรัม แล้วก็ใส่ลงไปเลยในขนมปัง อันนี้ไม่ต้องละลายน้ำนะคะ ใส่ลงไปในขนมปัง ผงฟูก็เท่ากับตัวยีสต์เลยค่ะ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในแป้ง ทำไมต้องใส่ทั้งเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟู ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่แบบเร่งด่วนนะคะ เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาที่เร็วขึ้นนะคะ เผื่อตัวหนึ่งมันใช้ไม่ได้ผลจะได้อีกตัวหนึ่งได้ผลก็ได้ค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ใส่ไป โอเค ต่อมาเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชเพื่อให้แป้งของเราเนี่ยเนียนแล้วก็นุ่มขึ้น แล้วก็เวลาทอดไม่อมน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปใน น้ำเลยก็ได้ค่ะใส่แบบนี้แหละ แล้วก็คน คนให้ส่วนผสมน้ำกับน้ำตาลกับเกลือละลายดีนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบง่ายๆนะคะ ในแบบของครัวพิศพิไลเอง ต่อไปเราก็เอามือนี่แหละคลุกเคล้าส่วนผสมของแป้งกับยีสต์ แล้วก็ผงฟูที่เราใส่เนี่ยให้เขา เข้ากันก่อน แนะนำให้ล้างมือก่อนเนาะ แล้วก็แนะนำให้ใช้มือด้วย ยังไม่ให้ใส่ถุงมือนะคะ ในตอนนี้ เพราะว่าเราต้องขยำแป้งนะคะ มันต้องค่อยๆจับไปคำไปแบบนี้ค่ะ จะได้รู้ว่าตรงไหนแป้งของเราไม่ละเอียดหรือว่าไม่เข้ากันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใช้มือได้เลย ทีนี้เราจะใส่น้ำที่เราผสมไว้นี้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆคลุกแป้งแบบนี้ค่ะ จริงๆทำไม่ยากเลยนะคะ ปาท่องโก๋เนี่ยใช้เวลาทำผสมแป้งเนี่ยไม่นาน นานตรงไหนรู้ไหม นานตรงหมักแป้งเนี่ยค่ะ ใช้เวลาหมักแป้งประมาณ4ถึง4ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ แป้งจะฟูดี ประมาณ4ชั่วโมงอะค่ะ ค่อยๆมาดู ก็ใส่ไป อย่าใส่ทีเดียวนะคะ เพราะงั้นมันจะขยำยากนะคะ ต้องค่อยๆใส่ นี่ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆใส่ ความหวานนี่จะปรับได้ตามชอบนะคะ สำหรับคนที่ชอบปาท่องโก๋หวานหน่อย ออกแนว ซาลาเปาทอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลด มันจริงๆมันทำลักษณะเหมือนกันเลย ซาลาเปาทอดกับ ปาท่องโก๋เนี่ย ซาลาเปาเขาก็จะเน้นหวานมากกว่าเค็มนะคะ ส่วนปาท่องโก๋เราเนี่ยก็จะออกเค็มมันหวานนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าแป้งจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ร่วนๆแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆนวดไป ทำไมต้องใส่แอมโมเนียด้วย แอมโมเนียก็จะเป็นตัวเร่งนะคะ ทำให้แป้งของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะคะ ใช้เวลาสั้นลง 4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะหมักแป้งนานหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าแป้งเป็นลักษณะแบบนี้ละ แล้วก็ค่อยๆใส่ไปอีก จะไม่ใช้วิธีการนวดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนวดเนี่ย ปาท่องโก๋เราจะไม่ขึ้นฟูนะคะ เราต้องการให้เขาฟู คือใช้วิธีการขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเฉยๆนะคะ ถ้านวดคือจะแบบอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ใช้วิธีแบบนี้นะคะ ก็คือใช้วิธี ผสมค่อยๆทำค่ะ เนี่ย ไม่ต้องนวดสบายตรงนี้แหละ เห็นไหมคะ น้ำก็จะเกือบหมดพอดีค่ะ เหลือนิดนึง คือเราจะค่อยๆใส่นะคะ จะไม่ให้มันเหลวมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ มันใช้วิธีการนวดไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆผสมตะล่อม เรียกว่าขยำ เนี่ยค่ะ จนเป็นลักษณะแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ คือน้ำไม่หมดเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เหลือนิดนึงไม่ต้องใส่หมดนะคะ เดี๋ยวมันจะเละจนเกินไป โอเค ทีนี้เราก็ได้ลักษณะแป้งเป็นแบบนี้นะคะ เราจะพักแป้งไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างทางเราก็อาจจะมากลับด้านด้วยนะคะ จะกลับขึ้นบนลงล่างอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาแรปนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแรปนะคะ ไม่มีตัวแรปหาไม่เจอ เราก็ใช้วิธีการใส่ถุงแบบนี้ได้เลยค่ะ ป้องกันฝุ่นนะคะ เอาถุงใหญ่ๆนี่แหละมาครอบ แล้วก็ปิดเขาไว้แบบนี้ ไม่ให้อากาศเข้านะคะ ปิดไปเลย บิดปิดได้เลย อันนี้วิธีแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ <laughs> เอาของที่มีมาใช้ใส่ถุง แล้วก็ มัดนิดนึงก็ได้ค่ะ รวมๆแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแค่ไม่ให้อากาศเข้าเฉยๆค่ะ พักไว้แบบนี้นะคะ 4-6 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ผ่านไป 4 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงนะคะ ไวเหมือนโกหกเลย อันนี้เป็นแป้งที่เราทำไว้แล้วนะคะ เมื่อตอนเช้าๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแป้งที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย แต่อันนี้คือทำเอาที่ทำไว้แล้วกันนะคะ จะให้ดูนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแป้งที่เราใช้นะคะ มันก็จะขึ้นฟู ดูยังไงว่าขึ้นฟูค่ะ เนี่ยค่ะ กดลงไปเขาก็จะนุ่มมากนะคะ เป็นฟองเหมือนเป็นใยๆอยู่ข้างในเหนียวหนึบแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดปาท่องโก๋กันค่ะ อ๋อ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ วิธีการอาจจะใช้มือแตะๆน้ำนิดนึงก็ได้นะคะ เนี่ย วิธีการกลับ ปาท่องโก๋นะคะ กลับแป้งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ขุดเขาขึ้นมาแล้วก็ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกตัว ที่เราพักไว้นะคะ เราต้องกลับทุก2ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเขาสม่ำเสมอเนาะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็เตรียมภาชนะที่จะเอาปาท่องโก๋ออกมานะคะ ใช้แป้งอเนกประสงค์ตัวเดิมค่ะ โรยๆบนถาดนิดนึงนะคะ หรือว่าใครมีโต๊ะก็จะโรยบนโต๊ะก็ได้นะคะ เราขี้เกียจทำความสะอาดโต๊ะเนาะ เราก็ใช้แบบนี้แหละ นี่ค่ะ ใช้แป้งโรยบนถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ กระจายนิดนึง แล้วก็เอาปาท่องโก๋ แป้งปาท่องโก๋ของเราที่ได้ที่แล้วนะคะ ออกมา มือแตะๆแป้งนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ติดกัน แล้วก็ยืด วิธียืดนะคะ อย่างนี้ เพราะว่าเราจะนวดไม่ได้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการแกว่ง แบบนี้ค่ะ สนุกค่ะ เป็นการทำอาหารที่สนุก นี่ค่ะ แล้วก็เอามือ ทำแบบนี้ค่ะ ทำให้เขาเป็นแบนๆนิดนึงนะคะ แป้งแบบนุ่มมากเลยอะ ยืดหยุ่นเหมือน น่าเอาไปทำอะไรเล่นเนาะ คืออยากได้ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ตามชอบได้เลยนะคะ เตรียมน้ำด้วยนะคะ 1ถ้วยน้ำเปล่า เอาไว้สำหรับแตะปาท่องโก๋ให้เป็นคู่ ตัดให้เป็นขนาด เป็นตัวๆตามที่เราต้องการเลยค่ะ เอาประมาณสัก1เซนแล้วกันเนาะ พอได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอามันน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ แบบนี้แล้วก็เอามือมาแตะตรงกลาง แบบนี้ค่ะ แตะไป แตะแค่พออยู่พอค่ะ จับเขาหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ กดตรงกลางแล้วก็ ยืดเขาแบบนี้ นี่ ค่ะ เราก็ได้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นตัว X ค่ะ ตรงกลางก็จะไม่ติดกันเนาะตรงนี้ ทำให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปาท่องโก๋ของเราก็จับคู่กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาลงไปทอดกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่กระทะเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ก็ใส่ปาท่องโก๋ลงไปเลยค่ะ นี่ ใช้ไฟกลางนะคะ ถึงกลางอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งข้างในเขาจะไม่สุกนะคะ ให้เขาค่อยๆสุกฟูขึ้นนะคะ พอตัวที่ลอยขึ้นมานะคะ ก็หมั่นกลับนะคะ เนี่ย เขาจะได้สุกดีทั้งสองด้าน นี่ปาท่องโก๋เราฟูสวยมาก คือยิ่งหมักนานเนี่ยแป้งเขาจะฟูบางเบานะคะ ก็ทอดให้สุกเหลืองดีทั้งสองด้านเลยนะคะ อย่าใช้ไฟร้อนมากนะคะ เพราะถ้าร้อนปุ๊บมันก็จะขึ้นทันที มันก็จะทำให้ปาท่องโก๋เราเนี่ยไม่กรอบนอกนุ่มในนะคะ ใช้เป็นไฟกลางถึงกลางอ่อนอย่างที่บอกค่ะ ค่อยๆทอดใจเย็นๆ นี่ค่ะ เราก็จะทอดให้สุกเหลืองแบบนี้เลยนะคะ จนเสร็จ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่จัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหม กรอบมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูปาท่องโก๋ของเรานะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ดูน่าทานไหมคะ ทานคู่กับนมข้นหวานนะคะ หรือว่าเป็น ครีมใบเตยก็ได้นะคะ แยมใบเตย ครีมใบเตย ได้หมดเลย บัตเตอร์ครีมก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็น ช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ก็เข้ากันดีนะคะ ทานกับกาแฟตอนเช้าๆนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ปาท่องโก๋กรอบๆนะคะ นี่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นอาหารเช้า ถ้าชอบก็ลองทำดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ในแบบของครัวพิพิไลเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ